เหรียญที่ขออนุญาตท่านทำชุบทองได้แต่ต้องหุ้มพลาสติก เวลากลับไปบ้านถ้าไปทำน้ำมนต์ไม่ต้องเอาออกจากพลาสติก เพราะสีทองนี่หลุดไม่ได้ ท่านสั่งนะ แล้วก็เหรียญที่จะได้ไปนี่ทั้งหมดเหรียญทองเหรียญชุบทองก็ดีเหรียญเงินก็ตามเหรียญเงินก็เรียบร้อยไปแล้ว แผ่นเงินก็เรียบร้อยไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อเช่าเป็นเพียงพระเอกสากรมาถวาย ได้เงินเท่าไหร่เขาเข้าวัด ทั้งหมดนี้ทุกท่านนำไปบ้านเอาไปบูชา แล้วก็ทำน้ำมนต์รักษาโรคทุกอย่าง ค้าขายก็ได้หาลาภก็ได้ปลอดภัยก็มี ทุกอย่างนะถ้าบอกทุกอย่าง แล้วก็จะมีคาถาให้คือแผ่นกระดาษที่ให้ไป ทุกคนสามารถจะทำแผ่นยันได้เลย ให้ปฏิบัติตามนั้นทำแผ่นยันนี้ได้คือก็วิชานี้ไม่ปิด แต่วิชานี้โดยตรงผู้ให้คือพระสารีบุตร แต่ว่าการทำก็มีพระพุทธเจ้าทำ พอเล่าประวัตินิดเดี๋ยวเทียนจะหมดก็หมดไปเถอะ เรื่องที่จะเกิดขึ้นมาหมายความว่าเรื่องที่จะทำกันนี่ อ๋อนี่ก็เปิดไว้เหรอ ไว้ เรื่องที่จะทำยันนี้ขึ้นมามีว่าเมื่อตอนเดือนที่แล้วโนนอาตมาทำท่าจะแย่ อาการมันหนักทำท่าจะไม่สามารถจะทรงตัวได้ ก็ขึ้นไปลาพระพุทธเจ้าบอกไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ได้แต่ขึ้นอยู่ก็มีแต่ความทุกข์ ท่านก็เลยบอกว่างานก่อสร้างหรืองานต่างๆงานฝ่ายธรรมะของฉันยังไม่เสร็จ ก็บอกแต่ว่าในเมื่อเสร็จหรือไม่เสร็จในเมื่อทุกขเวทนามีอย่างนี้ก็ไม่มีความหมายในการอยู่อยู่ก็ไม่มีความสุขสวรรค์ วันที่สุดท่านก็นั่งไล่เบี้ยที่เขาเรียกกันพ่อปานมา บอกท่านปาน เมื่อมีชีวิตอยู่นะไม่ได้สอนวิชาหมอเขาบ้างหมดเลยนี่ ให้เป็นหมอรักษาตัวเอง เพราะปานบอกว่าสอนแล้วเขาไม่เอา และเมื่อไม่เอาก็ตั้งเลยพูดอย่างอื่นจะให้ทุกอย่างหลายๆอย่างในที่สุดก็บอกขอให้เป็นหมอ เพราะถ้าเป็นหมอผมไม่เป็นนะ หมออย่างผมนี่ไม่มีใครเขาเชื่อถือ หมอรักษาโรคชาวบ้านแต่ตัวหมอเองมันเป็นโรคลุกไม่ขึ้นใครก็จะเชื่อถือ ไปไปมาท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะให้ทำน้ำมนต์เอาก็บอกท่านนี้บอกว่า ถ้าหากจะให้เป็นหมอก็เป็นได้แต่ต้องใช้วิชาทำน้ำมนต์อย่างเดียวรักษาโรคได้ทุกอย่าง ถ้าอย่างนี้แล้วก็เป็นก็ทำทีเดียวเติมไปทั้งปีทั้งชาติหมอใช่ไหมไม่ต้องทำใหม่ใช่ไหมน้ำมนต์นี่ไม่จืด ท่านก็เลยเรียกพระสารีบุตรมา แต่พระสารีบุตรคาถาทำน้ำมนต์นี่ไม่ได้ให้เขาไว้เลย พระสารีบุตรก็เลยบอกว่าเมื่อปี04คือ2504ให้ไว้แล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าคราวนั้นทำและทำคราวเดียว แต่ก็เลิกทำไปแล้ว เลิกแล้วก็ใบแผ่นทองแผ่นทองก็หายหมดแล้ว ก็ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้เขาใหม่สิ พระสารีบุตรก็เลยสอนให้ พระสารีบุตรท่านก็เลยบอกว่าที่คุณทำคราวก่อน ยันนะคุณเขียนไม่ค่อยจะถูกนัก แต่อักขระก็ไม่ค่อยลงตัวแต่ก็มีผลสมบูรณ์แบบ ความจริงเวลานั่งกรรมฐานถ้ามาบอกก็ไม่รู้เขียนแบบไหนดีท่านเลยสอนวิธีเขียนใหม่ ก็สรุปว่าการทำวันนี้นะ สำหรับยันนี้จะได้แก่ทุกคน นั่นคือ เหรียญที่ชุบทองห่อพลาสติกหุ้มพลาสติก แล้วก็ท่านสั่งให้ทำรูปนี้ แล้วก็ตั้งราคาไว้เสร็จ คือเหรียญละ30 บาท แถมเอาลดไม่ได้ นะ พระมีแต่ขึ้นไม่มีลงเป็นพระธรรมดาและพระทรงฌานพระโสดาสีทาคานาคาอรหันต์ที่แม้ไม่มีลงมา นะ ก็ลงความว่าเหรียญละ30 บาท ตอนนี้สำหรับทองและเงินเนี่ยไม่ได้มีในโครงการ สำหรับเหรียญประเภทนี้ก็เหมือนกันที่แรกท่านบอกว่าจะทำได้ที่แรกไม่ให้ทำเลยไม่แจกใครเลย ท่านบอกว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกันนี่พระพุทธเจ้าเองนะ และต่อมาขอร้องเข้าแต่บอกเอางี้ก็แล้วกัน คุยกันตั้งแต่ตี 2ถึงตี 4ท่านบอกเอางี้ก็แล้วกันคุณทำได้แต่ทำได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน1,000 องค์ เลยบอกก็ขึ้นราคากันไอ้คนที่ได้ไปก็ไปขึ้นราคากับคนที่ไม่ได้ ก็เลยขออนุญาตพิเศษว่าเฉพาะรับการเป่ายันพระคนมาก1,000 องค์นั้นไม่ไหว ท่านก็เลยอนุมัติ ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกให้เป็นพิเศษให้ 30,000 องค์ แต่ว่าต่อไปจะทำอีกครั้งต่อไปจะได้ไม่เกิน1,000 องค์จำกัดนะหมอนะ ก็เป็นว่า 30,000 องค์นี่ใครไปมากไปขายได้ รับไปองค์ละ30 บาทไปขาย25 บาทขายคล่อง ใช่ไหมขายดี ก็เป็นว่าตอนนี้ไปนะเขาญาติโยมทุกคนเอาเขาเตือนนิดนึงว่า เมื่อเวลาทำพิธีกรรมเสร็จอย่าเพิ่งถวายของ คำว่าออกจากสมาบัติเวลาไหนมันออกอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่อานิสงส์ไม่พ้นไป ไม่หมดไป ตอนนี้ไปทุกคนนะตั้งใจสำรวมใจ จะบวงสรวงนะขอให้ทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทั้งหมดตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปถึงพระอรหันต์มีพระสารีบุตรเป็นประธาน แล้วก็นึกถึงพรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีหลวงพ่อปานเป็นที่สุด แล้วก็เวลาที่ปลุกเสกขอทุกคนนึกว่ายันอันใดที่จะทำในวันนี้ ที่ทำกับแผ่นทองก็ดีแผ่นหน้าก็ดีแผ่นเงินก็ตามทั้งหมดในยันนี้ จงปรากฏติดอยู่ที่กระหม่อมข้าพเจ้าเพราะว่าท่านจะทำยันติดกระหม่อมทุกคนที่มาในที่นี้นะท่านบอกเมื่อเช้านี้นะ แล้วก็ขณะที่กำลังปลุกเสกให้ทุกคนตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ใช้ได้เลยนะ